อานิสงส์การจุดประทีปเป็นพุทธบูชา ตอนพระมังคละสัมมาสัมพุทธเจ้า การให้ประทีป ชื่อว่าให้จักษุ คนเราแม้ตาดี แต่ถ้าอยู่ในที่มืดก็มองไม่เห็นอะไร ต่อเมื่อมีประทีปส่องสว่างขึ้น จึงสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้ชัดเจน ดังนั้นการจุดประทีปเป็นพุทธบูชา จึงนับเป็นการบูชาด้วยดวงตาทีเดียว ย้อนไปในอดีต วันมาฆบูชา ครั้งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังทรงพระชนอยู่ ได้เกิดเหตุอัศจรรย์พร้อมกันถึง4ประการดังนี้ 1. พระภิกษุ 1,250 รูป มาประชุมกันเพื่อฟังโอวาทจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยไม่ได้นัดหมายทางวาจา 2. พระภิกษุทั้งหมดนั้น เป็นพระอรหันต์ทรงอภิญญา ปราศจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทุกอย่าง 3. พระภิกษุทั้งหมดนั้น ล้วนเป็นผู้ได้รับการบวชจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า 4. วันนั้น เป็นวันขึ้น15ค่ำ ประกอบด้วยมาฆนักษัตร การจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชานั้นมีอานิสงส์มากมาย ทำให้เกิดทิพยวิมาน ทิพยสมบัติ และได้เสวยทิพยสมบัติตลอดกาลนาน และเมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็จะได้อานิสงส์ดังนี้ 1. ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา เป็นผู้รู้คุณของพระรัตนตรัย มีศรัทธาตั้งมั่นในพระรัตนตรัย เป็นเหตุให้ได้สร้างบารมียิ่งยิ่งขึ้นไป 2. เป็นคนมีความเคารพ มีสัมมาคารวะต่อพระรัตนตรัย ต่อบิดามารดา อุปัชฌาย์อาจารย์ 3. เป็นผู้มีดวงตาสดใสสวยงาม มองเห็นได้ชัดเจน เห็นได้ไกล เห็นถูกต้องตรงตามความเป็นจริง 4. ทำให้ได้ทิพยจักษุ คือมีตาทิพย์ เห็นภพภูมิอันเป็นทิพย์ ทำให้เกิดสัมมาทิฏฐิชัดเจนยิ่งขึ้น 5. มีผิวพรรณผ่องใส เป็นที่เลื่อมใสของมหาชน ใครเห็นแล้วก็สบายใจ อยากเข้าใกล้คบหาพูดคุยด้วย 6. มีรัศมีกายสว่างไสว มีสติสัมปชัญญะ ไม่ประมาทในชีวิต ทำให้มีชีวิตเจริญรุ่งเรืองตลอดไป 7. ทำให้มีปัญญาเฉลียวฉลาด มีปฏิภาณว่องไว แตกฉานในสรรพวิชา ทั้งทางโลกและทางธรรม 8. ไม่ไปเกิดในอบายภูมิ คือในกำเนิดสัตว์นรก เปรต อสุรกาย และสัตว์เดรัจฉาน 9. ทำให้เมื่อปฏิบัติธรรม ก็จะบรรลุธรรมได้เร็ว ไม่ลำบากนาน บรรลุมรรคผลนิพพานได้โดยง่าย อานิสงส์จุดโคมประทีปเป็นพุทธบูชา มีอานิสงส์มากมายมหาศาล พอยกตัวอย่างได้ดังเรื่องของ พระมังคละสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้มีรัศมีพระกาย แผ่ออกไปโดยรอบ ตลอดหมื่นโลกธาตุเป็นนิจ ในสมัยหนึ่ง พระบรมโพธิสัตว์มังคละ ได้เสวยพระชาติเป็นมานพหนุ่ม ท่านได้เห็นพระเจดีย์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง แล้วเกิดจิตศรัทธาเลื่อมใสอย่างยิ่ง ท่านจึงคิดว่า เราจะบูชาพระเจดีย์ ด้วยการถวายประทีปเป็นพุทธบูชายิ่งด้วยชีวิต จึงได้พันร่างกายด้วยไส้ประทีป แล้วชุบเนยใสจนชุ่ม ดุจพันประทีปคบเพลิง แล้วนำถาดทองคำใบใหญ่ มีราคาแสนกหาปณะ ใส่เนยใสเต็มถาด พร้อมกับบรรจุไส้สำหรับจุดประทีป แล้วจุดประทีปทูลไว้บนศีรษะ จากนั้น ก็จุดประทีปที่ร่างกาย ให้ไฟสว่างไสวลุกโพลง พระบรมโพธิสัตว์มังคละ จึงเริ่มเดินเวียนประทักษิณเป็นพุทธบูชา รอบพระเจดีย์ ท่านได้เดินเวียนประทักษิณ รอบพระเจดีย์ตลอดทั้งคืน จนกระทั่งถึงเช้า ด้วยอานุภาพแห่งบุญ ที่ตั้งใจบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยเอาชีวิตเป็นเดิมพัน เส้นขนแม้เพียงเส้นเดียว ก็ไม่สามารถทำให้ไฟไหม้ได้ พระบรมโพธิสัตว์มังคละ ได้ถวายชีวิตเป็นพุทธบูชา ต่อพระเจดีย์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขึ้นชื่อว่า ธรรม ย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ย่อมนำสุขมาให้ ผู้มีปกติประพฤติธรรม ย่อมไม่ไปสู่ทุคติ ด้วยอานิสงส์ที่ได้ถวายชีวิตเป็นพุทธบูชา โดยการจุดประทีปชีวิตนั้น ทำให้พระมังคละสัมมาสัมพุทธเจ้า มีรัศมีแผ่ออกจากพระกายไปโดยรอบตลอดหมื่นโลกธาตุเป็นนิจ